สวัสดีครับทุกคนครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ พ่อกรรชัยอยู่ไหนครับตามหาพ่อกรรชัยครับ พ่อบอกว่านอนแล้วนะแต่พ่อก็ส่งข้อความมาหานะครับ แล้วไปนอนใจล่ะพี่น้อง ว้าว เรามาเรามาโดนชมที่โดมนะฮะ อันนี้คือรถประดับพี่น้องครับ รถประดับรถลังรถอะไรต่างๆเพิ่น เพิ่นมาจอดนี่ครับ เอ่อมาจอดอันในโดมนะครับ สวัสดีครับพระพิฆเนศครับ สวัสดีเอ่อ อะไรต่างๆนานานะครับ โอ้ทีมงานขนเขา ทีมงานคนเข้ามิวสิก อุ้ยผู้เฒ่านอน
อาจารย์
สวัสดีครับผู้เฒ่านอนอยู่ไส
ฮะ
ผู้เฒ่านอนอยู่ไส
ผู้เฒ่าใดเนาะ
พ่อกันใช่ไหม ไปนอน เราไปนอน มีห้องติ เอาแล้วบ่ได้อยู่โดมติ ข้อยเข้าใจผิดตัวนี้ โอ้ตายแล้ว ว้าว สอบเข้านะทุกคนสอบเข้า เออตาเขาแล้วก็สอบเขานึกว่ามันเล่าอยู่นี่ไหม อืมวันพักผ่อนเนาะทุกคนมื้อนี้ครับวันพักผ่อน นี่ครับสอบเขา อยู่ที่โดมนะครับบรรยากาศ บรรยากาศตอนแรงๆอุ้ยใครมาใครมาเฮ้ยผู้ใดนั่นจักผู้ใดบุ อยู่โดมครับบรรยากาศยาม ดึกๆบ่ดึกดอกสองทุ่ม จักหน่อยเราจะไปชมหมอลำนะ นี่ครับบรรยากาศอันนี้คืออันสอบเขามัน โอ้ได้หลายอยู่เลยเนาะ ได้หลายอยู่เห็นว่าก็ได้ อันนี้ยังเพิ่นเฮ็ดอิหยังใหม่เนี่ย อิหยังเปลี่ยนแปลงเนี่ยโอ้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะเนี่ย หลังจากที่มันเป็นอันดาดฟ้าก็มาเป็นหลังคาแหละพี่น้อง ดีใจนำอยู่เออ ได้เป็นหลังคาแล้ว หลังจากที่เป็นดาดฟ้ามา ค่อนข้างโดนเติบก็ได้มาเป็นดาดฟ้าเออเป็นหลังคาแล้ววันนี้ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเอามามาให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหล้าบ่ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้ขี่รถสี่ชั่วโมงรวด อืมอยากให้มาทันหม้องนี้อยากอยากให้มาถึงที่โดมเร็วๆนะครับ อยากให้มาถึงที่โดมเร็วๆอยากถ่ายคลิปนี่แหละ มื้อเช้าจั่งว่ากันเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู หมอลำอยู่เนาะ ไปเปิดหูเปิดตาจักหน่อยพาน้องเบียร์ไป ไปชมการแสดงของ <coughs> ของหมอลำนะครับ เออ บอสโจกำลังเดินทางมาที่โดม จักสิฮอดจักโมงบ่รู้คือกัน นะครับอากาศอยู่บ้านก็บ่ค่อยหนาวครับ ธรรมดา อากาศก็ธรรมดานะฮะบ่หนาวบ่ร้อน พอดีนอน อากาศพอดีนอนครับผม
โดนโดนโดน เออแม่ยังบ่รู้เลยแม่ยัง
อากาศพอดีนอนครับ
แม่เอิ้นตาเทียมบิดหน่อยเด้
เออ สอบเข้าหลายหลายไหมสอบเข้าหลายแฮง
ว้ายคิดว่าหมู่แม่เก่งบ่นั่น
สุดยอด
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบสิ
เก้าสิบเจ็ดพุ่นแล้ว
กวดมือที่แรกหนึ่งสองสามสี่ห้ามีแต่แม่ยิ่งมีแต่หมู่แม่เก่งบ่
เออ <laughs> ตาเข้าไหม
จนว่า
<laughs>
มันมือที่สองมาดึงยายมือแตกว่าซั่น
โอ้
เกือบสองร้อยสอง
โอ้ย
<laughs>
ธรรมดาเด้
เข้าจักไห้ครับนี่เข้าจักไห้
จังไห้ยาย บอกซื่อๆเถอะ
ป๊าด
บ่เป็นตาไดตาไดบอกซื่อๆเถอะ
แต่ว่า
อัน โอ้ยกูลงคลิป
แม่นแม่นแม่น เอาติ
เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้ว่าเพิ่นคนเนาะมันมันมันเป็น
เราเพื่อนเขาดอกแม่เราเพื่อนเขา
ข้องเดียวแม่นบ่เป็นตาเหลียใจว่าตัวว่าข้องเดียวนี่ของเฮาแม่นบ่
เออเออเออ เออเอา เออ
อืม
งามหยังคัก
เออ
แต่ทั้งข้างมันมีแต่หญ้าแม่แต่ที่ตวนเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เข้าเลย
โอ
อืม
เอาอีหลีนี่เรื่องจริงเด้แม่ยืนเบิ่ง
้ ป๊าด
มื้อนั้นเพิ่นมาเกี่ยวแท้ออกมีแต่หญ้าเขาบ่มีแต่ของเฮาบ่มีหญ้ามีแต่ข้าว
โอ้ <laughs> ป๊าด
คิดเบิ่งว่าปูผ้าผ้าบ่พอ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
เนาะยายเนาะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ปูผ้าบ่พอได้ไปยืมผ้าในบ้านนี่เด้
อีก
อืม
ไปยืมผ้าพยาบาลเป็นยาย
โอ้ยคือนอนเยี่ยนพยาบาล
ป๊าด
อ่าแปวแปวแน่นอนเด้แปว
อืมอืมเป็นเรียน
ไปยืม
สุดยอด
พยาบาล
ผ้าพยาบาลในบ้านเด้บ่พอปูเท่าใดผืนก็บ่พอ
อื
เหมือนเพิ่นอยากให้กินเขาอีหยังกระดอกกระเดีย
ม ป๊าด
แม่เงือดแฮง
เนาะ
เรื่องอัศจรรย์พี่น้องเอ้ย
อืมเข้าใจ
นี่เรื่องจริงเด้อพี่น้อง
เรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านโทรศัพท์
บ่ได้เรื่อง บ่ได้บ่ได้เว้าโม้เนาะอีหลีเลย
แม่นแม่น
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้เครดิตกับไอ้คุณแม่หวาน
โอ้คุณแม่หวานครับ
ใส่บูทลง
สู้เพื่อเพื่อลูก
ลูกว่าลูก
วงในใน
ในทั้งสองวงนะ
ในวงครับทั้งสองวงครับ
แต่ว่ามือมือเกี่ยวจนมาพากันเงิดว่า
อืม
ปวดได้ยังไงว่าหาคนวะ
พูดเร็ว
มีผู้เฒ่าไหม
หาคน
แม่มีมียาย
อืม
มีหนึ่งยายไอ้แป๋ว
เออ
งดแห้งบ่ตัวว่าเต็มนั่นน่ะ
หาคน
ปวดเข่าเลยว่าเก่งบ่ มาในเมื่อวานนะ
ร้านใหญ่ๆเนาะกว้างๆเนาะ
บ่
เออ เพิ่นก็สู้ครับ ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ ทั้งห้าท่านเนี่ย
โอ้ยจังว่าสิบอกกับคุณหมอ
ห้าผู้พิทักษ์ด้วยนี่
เนาะจังสิบอกกับคุณหมอว่าตัวมันสิได้มาปานนี้
ใช่
เนาะ
มันบ่ธรรมดาก็ยังว่า
แล้วเราก็ไปกวาดดอกหญ้าออกแต่
แม่น
แม่น
ละมือ
เออ
กวดดอกหญ้าออกเด้นั่น
ที่เราตากมันบ่แม่นกวาด
เออ
พวกแม่ต้องไปกวดดอกหญ้าอยู่เด้
ง่ายๆเลยเด้
ป๊าด สุดยอดครับสุดยอด อันนี้คือ ต้องขอบคุณคุณแม่ทั้งห้าครับ
<laughs> คุณแม่ทั้งหาแม่หนึ่งอีกคนหนึ่งเนาะแต่ที่โตนเนาะจนว่าย่างบ่ได้นะ
ห้าผู้พิทักษ์เดะนี่ อืม ป๊าด
เขาก็เต็มรถเต็มรถอู้สมเพิ่นได้ให้เฮากินปีหน้าได้หลายเด้อปู่เอ้ย
เออ หนึ่งร้อยหก เก้าสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด
เห็นบอกว่า มีหอกมีหมองต้นไม้ล้มใส่น้ำ
อืม
แม่น
เลยเกี่ยวบ่ได้
บ่ทันเกี่ยวบ่ได้บ่นั่น
อืม
แล้วบ่สั่นก็สองร้อย
<laughs>
บ่ทันได้ไปเล็มอยู่
จั่งซั้นคือสองร้อยเลยต้นต้นไม้ล้มใส่เกี่ยวบ่ได้
ป๊าด อืม เหลืออีกเหลืออีกสามสอบสองร้อย
สามสอบยึดต้นไม้
แม่น
มันอยู่นั่นล่ะ มันอยู่นั่นล่ะสามสอบมันอยู่นั่นล่ะ <laughs>
ได้ได้สามร้อย
ยึดต้นไม้ ส่วนโอ้ยสะอ่อนเสียงหัว
อย่า อย่าว่าอย่าว่าเป็นเรื่องนั้นเนาะปื๊ด
เนาะ
ข้าวเพิ่นแหมงามคักอีหลี
ป๊าด
จนว่าเขาจนว่าคนที่ว่าอยู่นาข้างๆจนเพิ่นยืนเบิ่งน่ะมันงามคักอะ
เออ
พวกแม่ว่าคือจั่งว่าสุดยอด
สะออน สะออน สะออนข้าว
ปีหน้าซื้อถุงเพิ่มยาย
<laughs> มันสิได้หลายกว่าเก่าเดะ เออ ปีนี้เพิ่น เพิ่นอันนี้มาให้แล้ว
ยายจะเอาซุมเก่าเด้อมาหว่าน โอ้ยเพิ่นฟังเอาซุมเก่าที่เพิ่นมาหว่านปีนี้ล่ะเอาเพิ่นมาหว่านนี่เพิ่นหว่านข้าวดก
โอ้ มัน
แม่ยิง
ติ
มีแต่แม่ยิง
ป๊าด
แต่แม่ยิงหว่านข้าว
บ่แม่นหยังดอกอัน เฮาหว่านปุ๋ยเฮาใส่โดนหว่านบัดนี้มันเลยทั่วถึงกันแหม
อืมเนาะเฮ้ย
อ
เออโดน
หน้าตรงนั้นก็ใส่
ื ม
โดนพ่นนะซุซุมือนี่เขาเจ้า
โดน ไม่บ่แม่นเด้หน้าตรงหน้าตีนเฮาน่ะก็ใส่คือกันเด้บ่งามเด้อ
บอ
ท้องไหน
นี่ติดนี่ให้นี่ เพิ่นหว่านแต่ก่อนยายเพิ่นใส่อันนั้นหนูไปยืนเบิ่งอยู่หนูว่าเครื่องบินน้อยเครื่องบินน้อย
แล้วมันก็จะมี
แม่นเพิ่นใส่เพิ่นใส่หว่านแล้วก็ใส่มาหว่านปุ๋ยพร้อม อันหิมสานั่น
อืม
แม่นบ่นี่ของเฮาแม่นบ่นี่ของเพิ่นนี่
มันก็สิมีแบบ คุ้ม คุ้มหญ้าเนาะมันสิมีหลายหลาย step เนาะมีคุ้มหญ้ามี
อืมหนู มา แม่น ของเจ้ามันตั้งงามดอกยาย
อืม
แม่นเอาออกไว้ยายเอาออก
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ
สุดยอดเลย